สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ผ่านไปเป็นอาทิตย์แล้วครับ น้ำใน บ่อปลาก็ยังแดงอยู่ครับ นี่จัดมาเสริมทัพครับ ท่อพญานาค ขนาด ห้านิ้ว ยาว สิบหกฟุตครับ อันนี้สั่งทำมาครับ สั่งจาก เม่อ้อการช่างครับ ช่างจะอยู่ อำเภอพานครับ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เดี๋ยวผมจะ ทำการ ทดสอบครับ ทดสอบให้ดู ที่หันปากมันอยู่ต่ำเพราะว่า ก้นบ่อผมมันบ่ได้ลึกครับ แต่มันแค่กว้าง แต่ส่วนหนึ่งมันจะมาไอ้มันจะเป็น ขี้เปอะขี้โคลนครับที่มากับน้ำ เดี๋ยวจะทำการดูดเอาน้ำออก น้ำที่มันเสียออก แล้วก็ปล่อย น้ำในตรงไหลเข้ามาครับ ทยอยสูบออก เป็นช่วงเป็นช่วงไปครับให้มันไหลน้ำเสียออกมา ก็คงต้องใช้เวลาหมดแล้วครับเป็นเกินเดือนแล้วครับตอนนี้น้ำมันเน่า ผมก็เลยต้องการจะดูดน้ำเน่าๆนี้ออกมา เดี๋ยวต้อง อัดจาระบีครับก่อนใช้งานครับ นี่ครับ อันนี้ผมสั่งไว้เป็น ท่อสังกะสีนะ ตอนนี้เป็นพ่นสีมา สั่ง เมื่อตะวาครับวันนี้เปิ่นก็มาส่งให้ต้องสั่งทำครับ นี่ครับ Meh Or Kan Chang ผลิตและจำหน่ายท่อพญานาค ท่อสูบน้ำขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่นี่ก็หมายถึง ต่อแบบ ติดเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ประมาณว่าเครื่องยนต์ แบบเครื่องยนต์รถนะ ประมาณนั้นครับ ท่อสูบซิ่งอย่างประมาณนั้นนะครับ เพิ่นก็ฮับทำหมดเลย เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรแล้วก็ การติดต่อครับ ไว้ช่วงท้ายๆคลิปก็แล้วกัน เดี๋ยวมาดูการทำงานของมันก่อนเนาะ ผมก็ เพิ่งลองใจซื้อมาใจเป็นตัวแรกครับ เดี๋ยวต้องลองดูว่าการทำงานเป็นอย่างไรครับ การติดตั้งผมก็ ติดตั้งไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองดูก่อน เอาแค่สายพานมันตึงครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะดูดดูดน้ำขึ้นดีก่อน ดึงน้ำขึ้นดีก่อน ราคาก็ ขึ้นอยู่กับ ต่อที่เขาสั่งว่า ใหญ่ขนาดไหน ยาวขนาดไหนครับ ราคาขึ้นอยู่กับความใหญ่แล้วก็ความยาว ถ้าต่อมันขนาดเล็กลงมาก็ราคาก็จะถูกลงครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะอัดจาระบีก่อน ก่อนใช้งานครับผม เดี๋ยวเช็คน้ำเช็คน้ำมัน รถไถเลย เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ ครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งแล้วก็ ทดลองสูบดูครับ สูบน้ำออกดูแล้ว น้ำถือว่า แห้งอยู่ครับ แค่เร่งเครื่องเบาๆครับ ตอนนี้ใจเป็น วินติดรถนี่สามนิ้วเกินครับ เดี๋ยวจะแก้เปลี่ยนอยู่ มันน้อยเกินครับนี่ ต้องใจ วินหน้าห้าครับ ดึงน้ำ เดี๋ยวจะลองแก้ดู นี่ครับ มัน บอกขึ้น วินมันน้อยเกิน มันกลิ่นแห้งเครื่องครับ กลิ่นกำลังเครื่องนักล่ำไป น้ำนี่ออกมาดีครับ ถ้าใจวินตัวใหญ่มันก็จะ ประหยัดน้ำมันขึ้นแหมครับ ประมาณสัก วันสองวันก็ น่าจะดีขึ้นครับ แล้วก็พัก แล้วก็ปล่อยน้ำ ที่สะอาดสะอาดน้ำใสๆไหลลงมาครับ ถ่ายเทกันไป ดูดน้ำเก่าๆออกครับที่มันเหม็นเน่าเลย อันก็บ่มีที่ คือ ควายลงน้ำครับ มันบ่ได้อาบน้ำอาบทั้งตัวนะ แต่กินนี่มันมีอยู่ครับน้ำกินนี่ยังมีเปลืออยู่ แต่ที่อาบมันบ่มี จะแก้เปลี่ยนวินครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับผม ครับมาชมกันต่อครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น วินหน้าห้าแล้วครับ นี่ เดินเครื่องเบาๆครับเบากว่าตะกี้กัน นี่ครับ ดูหน้าหมอกครับนี่ หน้าหมอกเต็มต่อสี่นิ้วครับ นี่ ดูครับ เดินเครื่องเบาๆครับ มันก็ หนึ่งก็คือประหยัดน้ำมันสองเราได้งานครับ หน้ามันออกเร็ว แล้วก็ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน นี่ครับ อันนี้รีวิวคือพอ คือหันจ้าๆเลย ถ้าเร่งเครื่องมันก็หน้ามันก็จะปุ่งขึ้นแหมครับ นี่แค่เบาๆ เดี๋ยวจะลองเร่งให้ดูครับ เร่งแค่น้อยๆนะ ตอนนี้ก็แค่เดินเครื่องเบาๆครับเราเบาๆ สูบสักสองวันแล้วก็คงจะเว้นไปครับ เผื่อหน้ามันเข้ามาเติม ต่อพญานาคที่ผมสั่งซื้อนี่เป็นมาส่งถึงที่ครับ ราคาเพิ่นก็ ไม่ได้บวกเพิ่มครับ ใครสนใจก็ลอง โทรไปสอบถามครับ นี่ แม่อ้อการช่างครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับนี่ ผลิตจำหน่ายท่อพญานาคสูบน้ำครับปลีกและส่ง พร้อมอะไหล่ท่อสูบน้ำรับซ่อมครับท่อสูบน้ำ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ นี่ครับ อยู่แม่อ้อเมืองพานครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับผม นี่ ตัวนี้ผมสั่ง ให้เปิ่นขึ้นงานนี่ประมาณวันหนึ่งครับ เพราะมันเป็นต่อ บ่ค่อยยาวต่อใดแล้วก็เป็นต่อห้านิ้วครับ ก็มีหลากหลายขนาดครับลองโทรไปสอบถาม เพิ่นก็จะสั่งเอ้ยเพิ่นก็จะทำตามที่เขาสั่งไปครับ จะติดเครื่องยนต์ก็ได้ จะแบบ ติดเครื่องเบนซินก็ได้ลอง เข้าไปดูใน เพจของเพิ่นก็ได้ครับ แม่อ้อการช่างครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แปะไว้ในใต้คลิปนี้ครับ ถ้าเราปรับวิน รถไถใหญ่ขึ้น มันก็จะเบาแฮงเครื่องครับและน้ำมันจะออกหนักครับนี่ ออกหนักกว่าตะกี้ เมื่อตะกี้มันเป็นวิน สามจุดห้า ครับ มันน้อยเกิน มันกินแฮงเครื่องครับ วินห้านิ้วก็สบายสบายครับ งานก็ออกเร็ว น่าจะมีขยะไป อุด ตรง หัวต่ออยู่ แต่น้ำนี่ค่อนข้างจะคั้นครับเดี๋ยวรอดูดออกผมสักหน่อยหนึ่งก่อน สกปรกขนาดครับ ป่าเพราะว่ายังมีเหลืออยู่ก็ เราจะลองดูดไปเรื่อยๆครับสูบออก ฝั่งพอ บางส่วนก็ตายครับปลาตัวน้อยปลานิล มันไปชอบน้ำปูนขนาดนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิว ท่อพญานาคไว้เพียงเท่านี้นะครับใครสนใจก็ ลองติดต่อสอบถามไปครับ ตักไปในเพจ Facebook ก็ได้แล้วก็ โทรไปสอบถามก็ได้โทรไปสั่ง ต้องการขนาดไหน ต่อน้อยต่อใหญ่ครับ ติดเครื่อง ติดเครื่องแบบไหนเครื่องเบนซินหรือว่าติดเครื่องยนต์ไปเลยครับ ลองเข้าไปดูรีวิวในเพจมันก็ได้แม่อ้อ การช่างครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ